เพลงร้องสดกับท้องทุ่งนา แคร์ด้วยหรือน้อง แคร์ด้วยหรือน้อง ที่คนเฝ้าปองนินทา แถมยังอิจฉา ที่เห็นเรารักกันเพียงกลืน ในบ้านเช่า ยากจนสองคนบึกบึน ยิ้มรับสู่ความขมขื่น สู้งานเพื่อหวังสร้างตน แคร์ด้วยหรือน้อง ที่ไม่ได้นอนห้องแอร์ ถึงนอนกับแคร่ แต่ว่าความรักไม่หมองหม่น เนื้อเมียนุ่มๆ แนบนอนกอดน้องแก้จน ไม่ห่วงใยกังวล ถึงคนเขาปองนินทา แคร์หรือถ้าหากไม่ได้นั่งเก๋ง หรือเที่ยวดูหนังฟังเพลง ครื้นเครงนั่งเหล้าเข้าบาร์ พี่มีเมียดี นอกจากนี้ไม่คิดไขว่คว้า ถึงกินผักจิ้มปลาร้า น้ำปลาคลุกข้าวพอใจ แคร์ด้วยหรือน้อง ขอให้มีความสุขครับ